สุ่มเปิด Lucky Block ใน EP ที่ 7 ฝั่ง Skibidi Toilet สู้กับฝั่งของ Speakerman มาดูกันเลยนะครับว่าฝั่งไหนจะเป็นผู้ชนะ ไฮ สวัสดีครับทุกคน มาเปิด Lucky Block ใน EP ที่ 7 กันต่อเลยนะครับทุกคน ก็มี 2 ฝั่งนี้เลยนะครับทุกคน หัวหน้าของฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น titan Speakerman อัปเกรดนี่มีดาบด้วยนะครับทุกคน ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคือ Skibidi Toilet G-Man ในร่างอัปเกรด ฉันได้อัปเกรดมาสุดโหดแล้ว แกไม่มีทางชนะฉันหรอก ไอ้ Speakerman ต้องมาดูกันนะครับว่าเขาจะโหดขนาดไหนอ่ะงั้นขอเปิดสุ่ม Lucky Block ใน ฝั่ง Skibidi ก่อนละกันถ้าทุกคนมาสำหรับกล่องแรกเลยละกันตัวที่ได้มาคือ DJ Skibidi นะฮะ กล่องต่อมาคืออาชีพเป็น Rocket Skibidi ชื่อกล่องต่อมาเป็นเฮลิคอปเตอร์ฉันจะควบคุมไอ้พวกแก นี่คือตัวควบคุมเลยนะครับต่อมาเป็นโดรน Skibidi นะฮะ ต่อมาเป็น Rocket ซ้ำอีกแล้วนะฮะทุกคน กล่องต่อมานะครับเป็นอะไรเอ่ยเป็น Skibidi สามหัว พวกเรามีพลังสามพลังดังนั้นพวกเราชนะอย่างแน่นอนโอ้โหสามหัวแต่ตัวเล็กมากๆเลยนะฮะ ต่อมาเป็นระเบิด Skibidi ฉันจะระเบิดตัวใส่พวกแก ตัวต่อมานะฮะคืออะไรเอ่ยอาจจะเป็นปรสิต Skibidi อีกแล้วฉันคือหน่วยควบคุมพวกนั้นไม่สามารถทำตามคำสั่งพวกแกได้อย่างแน่นอน ต้องทำตามคำสั่งของฉันเท่านั้น ต่อมาเป็นโอ้โห ตัวตึงเลยนะครับนี่คือเครื่องบิน Skibidi <laughs> หน่วยโจมตีด้านอากาศพร้อมแล้วครับ ต่อมานะครับคืออะไรเอ่ยโอ้อันนี้ก็เป็นปืนใหญ่ Skibidi นะฮะทุกคน ฉันจะยิงให้แกไส้แตกไปเลยโอ้สุดโหดนะครับเนี่ยมา ต่อมานะครับก็เปิดในฝั่งของ Speakerman กล่องแรกได้อะไรเอ่ยเอ้ยกล่องแรกก็ได้ Titan Camera เลยฉันมาแล้วพวกเองระวังตัวไว้ให้ดีไอ้พวก Skibidi มาฮะ กล่องต่อมาคือนักวิทยาศาสตร์แคมิรา กล่องต่อมาเป็นรถ ของแคมิล่านะครับทุกคน กล่องต่อมาเป็นอาจืบนี่แคมิราในร่างเล็ก กล่องต่อมาเป็นนักวิทยาศาสตร์อีกแล้ว ชื่อเป็นนักวิทยาศาสตร์อัปเกรด ฉันคือหน่วยซ่อมแคมิรามีใครให้ฉันซ่อมไหมเอ่ยว่าแต่ทำไมนายมาบ่อยจังเพื่อน ต่อมานะฮะชื่อเป็นนักวิทยาศาสตร์อีกแล้วเอ้ยอะไรครับเนี่ย ผมมาช่วยเพื่อนซ่อมครับผมกลัวเพื่อนซ่อมไม่ไหว งั้นเราเพื่อนมา ต่อมาเป็นโอ้ซัมบี้แคมิราฉันหิวเลือดโอ้โหน่ากลัวชิบหายเลยฮะไอ้ตัวนี้ ต่อมาเป็นรถแคมิล่าโอ้โหรู้สึกว่าฝั่งนี้มีแต่ซ้ำนะครับ และกล่องสุดท้ายเป็น Titan Camera นี่ ฉันมาช่วยเพื่อนฉันแล้ว พวกเราพร้อมไหม พร้อม <laughs> มาดูกันครับทุกคน สงครามแก๊ง Speakerman สู้กับแก๊งของ Skibidi Toilet น้องๆคิดว่าฝั่งไหนจะเป็นฝั่งชนะเอ่ย ใครคิดว่าทีมของ Speakerman จะเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์1มา และใครคิดว่าทีมของ Skibidi Toilet จะเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์2ให้เวลาคอมเมนต์3วินะฮะ 3 2 1 let's go นี่ยังไงเพื่อนขอบินก่อนโอ้เฮ้ยทำไมยิงกันเองอ่ะแสดงว่าน่าจะเป็นไอ้แวมไพร์แน่เลยนะครับทุกคนมันจะอยู่ฝั่งไหนโอ้เพื่อนไอ้พวกนี้มันเป็นหนอนบ่อนไส้เพื่อนมันอยู่ฝั่งเดียวกับ Skibidi ฉันต้องจัดการมันก่อนส่วนที่เหลือกูฉันวิ่งไล่จัดการมันเอง ยังไงเพื่อน มันอยู่ไหนวะนี่ไงเพื่อนอยู่บนหัว แน่จริงพวกเองก็บินตามฉันมาดินี่ <laughs> ไม่มีทางหรอกที่จะตามฉันได้ฉันสามารถบินขึ้นไปบนฟ้าได้โอ้โห ฝั่ง Skibidi เอาอีกแล้วทุกคนบินบนฟ้าตลอดเลยนะครับนี่มาดิที่ก็ตามมาดินี่นี่นี่ยิงแล้วก็วิ่งลงมาในน้ำเลยเพื่อนลงมาในน้ำเลยมันคือกับดักของฉันเองเฮ้ยลงไปในน้ำจริงฮะสำหรับแคมิล่านะฮะเอ้า Speaker หายจะอยู่นี่เพื่อนช่วยฉันทีฉันขึ้นไปได้หาทางขึ้นไปเจอเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ตอนนี้กำลังบวกกันมาเลยครับเราฝั่งนี้ มาดินี่ยิงไปดิเปิด ulti ก็ไม่โดนทำอะไรก็ไม่โดนฉันอีกยิงฟรีเลยละกันแน่จริงก็ตามเด็ดนี่ของเราจะไปกินโทษทีนะเพื่อนฉันลบได้นี่ยิงปืนใส่ไอ้พวกลูกน้องกระจอกของมันเลย ยิงต่อเนื่องนะครับโคตรโกงเลยครับตัวนี้มาเอาตัวนี้มาแล้วกันเฮ้ยแกคิดว่าเองยิงได้ตัวเดียวฉันก็ยิงได้เช่นกันแลกได้นะเพื่อนไหนเป็นไงล่ะ damage ของฉันมีนิวเคลียร์ที่จะวิ่งตามพวกแกไปตลอดไม่ว่าแกจะไปที่ไหนแห่งใดนิวเคลียร์ก็จะวิ่งตามไปโอ้ยเจ้าของโกรธหน่อยแล้วกันโอ้ กระโดดแค่นี้ไม่ถึงตัวฉันหรอกสบายมากเลยโอ้ไอตัวนี้ตามยากมากทุกคนอ่ะจับมาให้เลยนี่โอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่เอาไปกินเอาไปกินเอาลูกระเบิดไปกินนี่อยู่นี่ฉันลงน้ำก็ได้หรือว่าจะลอยบนอากาศก็ได้โทษทีนะเพื่อนเผอิญว่านายสุดมุมแล้วเพื่อนนายไม่สามารถไปไหนได้อะไรวะเนี่ยนี่เอาไปกินเอาไปกินนี่ยังไงจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนนี่เอาให้เอาให้ นี่อ่ะอย่างนี้แล้วกันนี่อะไรวะเนี่ยจะไม่มีทางอีกแล้วนี่เจอกันเพื่อนเอาจะไปกินโอ้อันนี้นายก็แรงเหมือนกันนี่ว่าใจเราเปิดนี่ยังไงล่ะ สุดท้ายนายก็ติดเองเฮ้ยอะไรวะนี่เอาจมน้ำเฮ้ย ฮัลโหลจมน้ำทุกคนไปไหน เฮ้ยอย่าบอกนะว่า Speakerman จมน้ำหายไปไหนเอ่ยเอาจะเป็นตัวนี้อยู่ข้างล่างได้เพื่อนฮัลโหลเพื่อนนายอยู่ข้างล่างได้ไง ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาไหนมาแล้วนี่อยู่นี่เพื่อนวิ่งไล่ๆเลยวิ่งไล่เองเพื่อนแต่ฉันไม่สามารถควบคุมได้โอ้โห นิวเคลียร์นะครับวิ่งตามแคมิล่าเลยนะครับไอตัวนี้ทำไมมันโหดจังเลยเนี่ยโอ้โหแฮ่แฮ่ฉันได้อัปเกรดอาวุธของฉันไงล่ะฉันจึงโหดขนาดนี้อุ้ยจับยากตัวนี้จับยากมากฮะ จับหน่อยอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน ไหน ยังไงเพื่อนยิงมาเลยโทษที ไอ้พวก Speakerman ในที่สุดก็ตายไปจนหมดแล้วโอ้โหทุกคนได้ผู้ชนะแล้วนะฮะผู้ชนะนั่นก็คือแก๊งของ Skibidi Toilet ตัวนี้โคตรโหดนะฮะโอ้โห หัวหน้าฝั่ง Skibidi ในรอบนี้นะครับทุกคนก็จะเป็น G-Man ทั้งสองตัวนี้เลย G-Man ในร่างอัปเกรดนะฮะส่วนคู่ต่อสู้นะครับคือ cameraman ในร่างธรรมดาแล้วก็ร่างอัปเกรดมาฮะเรามาเปิด lucky block กันดีกว่าในรอบนี้เอาเป็นฝั่ง Skibidi ก่อนเลยโอ้โหเปิดมาก็ได้โจ Skibidi ต่อมานะครับเป็นอะไรเอ่ย G-Man โอ้โหสงสัยน่าจะเป็นกองทัพ G-Man แน่เลยกองทัพพวกเราในรอบนี้จะยิ่งใหญ่กว่าเดิมอย่างแน่นอน กล่องต่อมาเป็นเครื่องซักผ้า Skibidi ชิปกล่องนี้เป็นโอ้โห skibidi Titan นะฮะ อันนี้เป็น rocket Skibidi ชิปอันนี้เป็นเครื่องบิน Skibidi นะฮะว้าว Skibidi มีแต่ตัวใหญ่ฮะทุกคนนี่ก็จะเป็นปืนใหญ่ Skibidi นะฮะ อันนี้เป็น ระเบิด Skibidi นะครับทุกคน ต่อมาเป็นชื่อเป็น Skibidi พ่นไฟ โอ้โหรอบนี้นะครับ Skibidi มีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เลยนะครับฝั่ง Skibidi Toilet มาฮะเรามาเปิดฝั่งของ Cameraman กันบ้าง ตัวแรกที่ได้คือนักวิทยาศาสตร์ ตัวที่2เป็นอะไรเอ่ยเป็นแมงมุมแคมิล่านะฮะ ต่อมาเป็นนี่ Siren Man กองทัพไททันพวกเราก็พร้อมโอ้โหมี Siren Man ด้วย ชื่อเป็น Speaker แมงมุมนะฮะแมงมุมมา2ตัวแล้วต่อมาเป็นแคมิร่าถือปืน กล่องนี้นะฮะได้เป็น TV Man โอ้โหทั้งหมด5จอเลยนะครับเนี่ย ต่อมาเป็นนินจาแคมิร่านะฮะ ชื่อต่อมาก็จะได้เป็น Speaker Spider นะครับ โอ้แวมไพร์มาอีกแล้วแวมไพร์คือมันน่าจะอยู่ตัวเดียวนะครับไม่มีพวกนะฮะต่อมาก็จะเป็นทีวีอีกแล้วนะทุกคนนี่และนี่ก็คือ2ทีมนะครับก็เปิดครบเรียบร้อย เรามาดูกันเลยนะครับสงคราม Skibidi Toilet สู้กับฝั่งของ cameraman น้องๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ยเอ้ยฝั่งนี้เปิดไม่หมดโถเอ้ยนึกว่าเปิดหมดอ่ะก็จะเป็นเลื่อย Skibidi นะครับ โอ้โหเปิดไม่หมดโทษทีนะฮะมาเราดูกันนะครับว่าฝั่งไหนจะเป็นผู้ชนะ ใครคิดว่าฝั่งของ Skibidi Toilet จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมา และใครคิดว่าฝั่งของ cameraman จะเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์2ให้เวลาคอมเมนต์3วินะฮะ 3 2 1 let's go นี่รอบนี้ฝั่งฉันได้เปรียบอย่างแน่นอนพวกเราลุยเต็มที่เลยนี่โอ้โห skibidi รอบนี้มีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะทุกคนยังไงเอ่ยตอนนี้ทีวีฉันแล้วนะเพื่อนนี่เอาปืนฉันไปกินยังไงนะเพื่อนโถเบื่อแค่นี้ปืนของนายไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอกสู้บนอากาศนะครับโอ้โหจีแมนกับไซเรนนะฮะสู้บนอากาศแต่ไซเรนสู้ไม่ได้โธ่กระจอกแค่นี้ และแล้วผู้ชนะก็ออกมาแล้วนะครับผู้ชนะนั่นก็คือ cameraman พวกเองนั่นแหละกระจอกเพื่อนแค่นี้สบายมาก นี่เลยนะครับโอ้ยยังเหลือ spider ด้วยนี่ว่ายังไม่ได้ตายหมดนะฮะฟอ skibidi ก็ไม่เหลือสักตัวเลย สุ่มเปิด lucky block ต่อเนื่องกันเลยนะฮะทุกคนในรอบนี้นะครับก็จะมีพวกนักวิทยาศาสตร์เป็นหัวหน้านะครับทุกคน ส่วนคู่ต่อสู้นะครับนี่ก็จะเป็นแก๊งของ Speakerman ในการเป็นหัวหน้าในรอบนี้ มาฮะเรามาสุ่มเปิดกันเลยดีกว่าขอเปิดฝั่ง Speakerman ก่อนเลยนะครับอาจึ๊บอ้าวผิดฝั่งแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่าผิดฝั่งแน่เลยอาจึ๊บโอ้โหทุกคนผิดฝั่งนะฮะเฮ้ยผมขอโทษทีผิดฝั่งเดี๋ยวขอเก็บก่อนแล้วกันผิดฝั่งอะไรครับเนี่ย มาฮะมาเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนอาจึ๊บนี่ตัวแรกที่ได้มาคือแคมิล่าถือกระบอง ตัวต่อมาเลยครับเอาชื่อเป็นรถแคมิล่า ต่อมาชื่อเป็นโหไททันไซเลนะฮะทุกคนนี่สุดโหดเลย ต่อมาเป็นอาชีพนี้ก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์อัปเกรดนะฮะ ต่อมาเป็นโอ้โหซ้ำแล้วฮะทุกคนนักวิทยาศาสตร์อัปเกรด อาชีพต่อมานะครับเป็นอะไรเอ่ย cameraman ไม่เคยเห็น TV woman ไหมฮะ โทษทีเพื่อนฉันไปเจอ TV woman นี่คือ TV man นะครับทุกคน ต่อมาเป็นรถ speaker โอ้จุขอฉันหน่อยได้ไหมฉันหายใจไม่ออกฉันจมน้ำโอ้โหใจเย็นเพื่อนเพราะว่านายตัวเล็กไงล่ะ ต่อมาก็จะเป็นรถอีกแล้วนะทุกคนรถคาเมล่าอันนี้เป็น Titan Projector Man ต่อมาเป็น TV Man อีกแล้วนะฮะทุกคน ก็เปิดครบแล้วนะครับสำหรับฝั่งของ Speakerman ต่อมานะครับเปิดฝั่งของ skibidi กันต่อเลยกล่องแรกโอ้โหเป็น skibidi G-Man ในร่างเล็กนะฮะต่อมาเป็นดีเจ skibidi โยโยโยขอเพลงจะได้นะจ๊ะ ต่อมาเลยเป็นอาชีพโอ้โหปรสิต skibidi นะฮะ ต่อมาเป็นอะไรเอ่ยอาชีพเป็นโอ้โห titan skibidi นะครับทุกคน ต่อมานะฮะเป็นอะไรเอ่ยอาชีพเป็นโอ้โห skibidi พ่นไฟ ฉันจะพ่นไฟใส่น้ำให้กลายเป็นน้ำร้อนทั้งทะเลไปเลย ต่อมาเลยนะครับโอ้โหมาอีกแล้วครับ G-Man Skibidi ต่อมาเป็นนี่โอ้โหแก๊งนักวิทยาศาสตร์มาครบเลยในรอบนี้ <laughs> พวกเอ็งโดนพวกฉันควบคุมแน่นอน ต่อมาครับเป็นเครื่องบิน Skibidi ต่อมาเป็น sniper Skibidi และกล่องสุดท้ายเป็น Skibidi Toilet Rocket นี่ก็เปิดจนครบแล้วในรอบนี้นะฮะทุกคน มาดูกันเลยครับสงคราม Skibidi Toilet สู้กับ Speakerman น้องๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่าฝั่งของ Skibidi Toilet จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมา และใครคิดว่าฝั่งของ Speakerman จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2ให้เวลาคอมเมนต์3วินะครับ3 2 1 let's go นี่เข้ามาดิเพื่อนพวกนายเจอพลังฉันหน่อยละกันนี่ฉันยอมพลีชีพเพื่อที่จะฆ่าพวกเอง สบายต้องเลยเพื่อนแค่นี้ ตอนนี้ดูเหมือนว่า Skibidi เริ่มจะตายไปเยอะแล้วทุกคนนี่ขอเปิดตีใส่หน่อยไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์พวกเราลุยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยลูกน้องฉันทำไมกระจอกขนาดนี้ลูกน้องฉันจะวิ่งหนีไปทำไมลุยมันสิไอ้ลูกน้องหน้าโง่ของพวกฉันเองตายไปแล้วเหรอ โทษทีนะเพื่อนเผอิญว่าลูกน้องพวกเองตายหมดแล้วโหตอนนี้นะครับทุกคนเหลือแต่ Skibidi Toilet นักวิทยาศาสตร์แล้วนะครับคนนี้นี่โดนลุมฮะเฮ้ยอย่ามาเฮ้ยอย่ามาตามจะมานะจะหายแล้วไปดีกว่าอย่าตามมาสิไอ้พวกนี้เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนจะไปมันหนีไปได้ลุยนี่ครับตอนนี้ดูเหมือนว่าลุงนักวิทยาศาสตร์เริ่มจะยอมแพ้แล้วนี่ระเบิดไปซะไอ้ลุงนักวิทยาศาสตร์ และผู้ที่ชนะนะครับนั่นก็คือแก๊งของ Speakerman เย้